จากเสภาที่ทุกคนได้ฟังกันเมื่อข้างต้นนะครับเป็นเสภาตอนหนึ่งนะครับจากวรรณกรรมขุนช้างขุนแผนนะครับตอนขุนแผนตีดาบฟ้าฟื้นนั่นเองถ้าเราเข้าไปดูถึงเหล็กชนิดต่างๆนะครับที่ใช้ทำดาบฟ้าฟื้นเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นเหล็กอาถรรพ์และเป็นเหล็กที่หายากมากๆนะครับแต่สำนักตักกศิลาวัดประดู่โรงธรรมเนี่ยก็ได้ยึดถือนะครับสิ่งนี้หรือว่าเสภานี้ในการจัดทำมีดหมอของสำนักวัดประดู่โรงธรรมนั่นเองนะครับและถัดมาเนี่ยหลายๆสำนักหลายๆเกจิอาจารย์เนี่ยก็ยึดถือหลักนี้นะครับก็คือต้องหาเหล็กตามนี้ว่าง่ายๆแต่ผมจะบอกผู้ชมอย่างนี้ครับสำนักไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครเคยอ้างอิงว่าได้เหล็กทั้งหมดนะครับทั้ง ยี่สิบห้า ชนิดที่ได้ถูกกล่าวถึงหรือว่ามีหลักฐานให้เราได้ชมได้ได้เห็นกันนะครับก็เป็นว่ายังรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วกันนะครับแต่วันนี้ผมจะมาถอดรหัสนะครับยกตัวอย่างเหล็กสักห้าอย่างที่เป็นเหล็กที่หายากที่สุดแล้วอ้าวยากในยากอีกทียี่สิบห้าอย่างเมื่อกี้ก็ว่ายากแล้วนะครับแต่มันจะมีอยู่ห้าชนิดที่รู้สึกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับมนุษย์ปุถุชนธรรมดาอย่างเรานะครับที่จะไปหาเหล็กเหล่านี้ เริ่มจากฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับคอนเทนต์ที่เราทำใครที่ติดตามแล้วไม่ได้แชร์เอาแชร์วันนี้กดวันนี้กดไลค์กดแชร์ Subscribe มีอะไรให้กดกดให้หมดขอบคุณครับเริ่มจากเหล็กชนิดแรกเลยที่ถอดมาจากเสภาเมื่อสักครู่นะครับเป็นเหล็กที่เรารู้เราเห็นว่าอยู่ตรงไหนนะครับแต่เราเอามาไม่ได้นะครับคือยอดพระเจดีย์มหาธาตุนั่นเองนะครับเขาว่ายอดเจดีย์ยอดฉัตรยอดเจดีย์เนี่ยก็ว่าหายากแล้วนะครับแต่เจดีย์นี้จะต้องเป็นยอดเจดีย์มหาธาตุซึ่งถูกบรรจุนะครับพระบรมสารีริกธาตุของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้นะครับก็เอาเป็นว่ามีไม่กี่ที่แล้วกันแล้วยอดฉัตรยอดเจดีย์เหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้เปิดถึงแม้ว่าเขาจะบูรณะปฏิสังขรณ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาไม่ได้ให้คนทั่วไปนะครับมันจะต้องมีการทำอะไรบางอย่างแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้มานะครับแต่ถ้าเรา จะตีมีดหมออ้าวตามตำรับตำราวัดประดู่โรงธรรมหรือว่าทำดาบฟ้าฟื้นแบบขุนแผนเนี่ยที่ขาดไม่ได้ก็สิ่งนี้สิ่งแรกนะครับอย่างที่สองนะครับยิ่งห่างไกลความเป็นไปได้ไปอีกก็คือเหล็กขนันผีพรายนะครับเหล็กขนันเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเหล็กขนันคืออะไรเหล็กขนันเนี่ยเขาไว้เขาไว้ใช้ตอกแล้วถ่วงน้ำคนในสมัยก่อนนะครับในสมัยสุโขทัยอยุธยาอะไรพวกนั้นเลยนะครับก็คือการประหัตประหารชีวิตนักโทษเนี่ยมีอยู่วิธีหนึ่งก็คือการใช้เหล็กขนันตอกเอาไว้แล้วยึดไว้กับพื้นใต้น้ำนะครับเพื่อถ่วงน้ำนักโทษนั่นเองเหล็กขนันผีพรายที่ถูกพูดถึงก็คือเหล็กขนันที่ถูกตอกยึดประหัตประหารชีวิตนักโทษนั่นเองนะครับฟังดูแล้วจะไปหาที่ไหนนะทีนี้ อย่างที่สามนะครับเราถอดรหัสได้ว่ามียอดปราสาทนพสูรนะครับในสมัยก่อนเนี่ยการสร้างปราสาทนะครับราชวังต่างๆเนี่ยเขาจะมีนพสูรก็คือคล้ายๆหน้าบันนี่แหละก็คือเป็นที่ที่เอาไว้ล่อฟ้าอ่าเอาไว้ให้ฟ้าผ่าตรงนั้นนั่นเองและยอดปราสาทนพสูรเนี่ยก็จะทำเป็นรูปวัชระหรือว่าสายฟ้านะครับซึ่งเป็นอาวุธของพระอินทร์เอาไว้เพื่อให้ฟ้าผ่าอยู่ตรงนั้นเป็นสายล่อฟ้าของปราสาทนั่นเองนะครับแล้วปัจจุบันอ้าวหลับตานึกเลยนะครับจะไปหาที่ไหนนะหาไม่ได้นะครับอย่างที่สี่เลยนะครับก็คือพระแสงขันหักนะถ้าจะพูดถึงพระแสงขันหักเนี่ยคำว่าขันหักเนี่ยเราพอจะเข้าใจได้นะครับแต่ถ้ามันต้องใช้ว่าพระแสงแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจทันทีว่ามันเป็นดาบของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับดาบของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็คือมนุษย์ธรรมดาอย่างเราเนี่ยจะไปยุ่งได้ยังไงจะไปเอามันได้ยังไงนั่นเองนะครับและแถมมันต้องหักอีกด้วยพระแสงขันหักที่นึกออกมีอยู่ดาบเดียวเลยนะครับก็คือพระยาวิชัยดาบหักซึ่งก็ไม่ถึงกับเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินด้วยนะครับทีนี้จะไปหาที่ไหนล่ะครับอย่างสุดท้ายนะครับที่ถอดรหัสมาฝากผู้ชมกันก็คือหลักประตูเห็ดหลักประตูเห็ดเนี่ยถ้าคนดูหนังไทยจากจากวงวงเนี่ยก็อาจจะพอรู้จักบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยห่างไกลเลยไม่มีทางเห็นภาพไม่มีทางนึกออกเลยนะครับมันเหมือนกลอนที่เอาไว้ตอกขัดประตูแต่ต้องเป็นประตูพระราชวังนี่สินะถึงจะเป็นหลักประตูเห็ดนะครับประตูทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะทีนี้ต้องเป็นประตูพระราชวังการที่อย่างเราๆอ่ะจะไปหามาจะไปเอามาเพื่อมาทำมีดทำดาบฟ้าฟื้นหรือทำวัตถุมงคลอาถรรพ์ต่างๆนะครับผมบอกเลยเลยว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมบอกหายากมากแล้วกัน ถ้าการที่จะหาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ว่ายากแล้ว แต่จะรวบรวมนะครับทั้งหมดเลย เหล็กอาถรรพ์ทั้ง ยี่สิบห้าเนี่ยในดาบฟ้าฟื้นเนี่ยบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่มีอยู่สำนักหนึ่งที่ผมรู้ผมเห็นและมีหลักฐานนะครับ ว่ารวบรวมไว้ได้ทั้งหมด และทำมีดออกมาแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ ราคาพอๆกับมีดข้อเดิมเลย แต่เราจะไม่บอกตรงนี้มันเป็นการโฆษณาขายของ เอาไว้ถ้าหาได้อีกรอบหนึ่งจะเก็บภาพและทำให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ถ้าท่านชื่นชอบนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ ถ้าได้รับความบันเทิง อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ